ทุกคนรู้ไหมคะ สิ่งที่จะทำให้เรารวยขึ้นมาได้และเห็นผลลัพธ์มากกว่าคนอื่น นั่นก็คือ mindset สิ่งที่เราต้องการ เราอยากรวยมากพอแค่ไหน หลายๆคนนะคะ ใช้ mindset หรือความรู้สึกเพียงแค่ว่าอยากรวย แค่อยากรวย มันไม่มีประโยชน์ แต่การลงมือทำระหว่างทางนั้น คือคำตอบ แค่อยากรวย กับต้องรวย ผลลัพธ์ที่ได้ จึงต่างกัน